ขายดีมาก ขายดีอีกแล้ว เสื้อผ้าแจ็คการ์ดผู้ชายลำลองระดับไฮเอนด์ตัวนี้ เหมาะสำหรับผู้ชายที่มีอายุมากกว่า 30 ปี เสื้อผ้าตัวนี้ถ้าซื้อในห้างสรรพสินค้าจะแพงมาก คุณภาพระดับพรีเมียมหรูหราและมีสไตล์ ทรงสามมิติปกปิดเนื้อให้ดูผอม ทรงสวยแต่ไม่รัดรูป สามารถตอบสนองความต้องการของคนที่มีรูปร่างแตกต่างกันในการสวมใส่ ไม่มีความรู้สึกรัดแน่น เนื้อผ้านี้ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับผู้ชาย นุ่มสบายสัมผัสอ่อนโยนไม่ระคายเคือง การออกแบบแจ็คการ์ดที่ทันสมัยและหรูหรา เต็มไปด้วยความหรูหรา ใส่ได้กับทุกคนแล้วยังทำให้ดูเด็กลง แมทกับกางเกงสูทกางเกงยีน กางเกงวอร์มดูเท่มาก ไม่ว่าจะเป็นการทำงานขับรถ ตั้งแคมป์ เดินป่าหรือการเล่นกอล์ฟ ทนทานและการขีดข่วนสวมใส่และซักได้นานโดยไม่เสียรูปทรง คุณภาพระดับห้างคุณภาพดีมาก ไม่เลือกอายุไม่เลือกหุ่น รูปร่างสูงต่ำอ้วนหรือผอมก็ใส่ได้ แฟชั่นแมทช์ง่ายดูดีมีสไตล์ สามารถแสดงเสน่ห์ของผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ได้ในทุกโอกาส เพื่อนๆที่ชื่นชอบเสื้อผ้าผู้ชายคุณภาพสูงต้องลอง ตอนนี้โรงงานขายตรงรับประกันคุณภาพ ราคาโปรโมชั่นชั่วโมงสุดท้ายรีบซื้อเลย